ดิฉันนางสาวจงรักรัตนวงศ์จันทร์อายุ32 ปีเป็นคนจังหวัดหนองคาย ป่วยด้วยโรคสะเก็ดเงินมานาน 15 ปี โรคนี้อาการเริ่มแรกจะเป็นที่ท้ายทอย สักพักหนึ่งก็จะลงตามตัวตามร่างกาย จะเป็นสะเก็ดขาวๆ ถ้าเป็นเยอะๆก็จะทรมาน เดินไม่ได้ ลุกขึ้นไม่ได้ ทำงานไม่ได้ หมอก็บอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน เป็นโรคที่รักษาไม่หาย ก็ให้ยาทายากิน กินยาแล้วมันอาการมันไม่ดีขึ้น มันคลื่นไส้ แล้วก็อ่อนเพลียทำงานไม่ได้ ก็จะเน้นยาทาอย่างเดียว แต่ยาก็หยุดไม่ได้ต้องทาทุกวัน เผอิญวันหนึ่งเจอกับอาจารย์จินดา เขาก็แนะนำแคปซูลบอกว่าแคปซูลตัวนี้ดี คนที่เป็นสะเก็ดเงินเขาอาการดีขึ้น ก็เลยลองทานดู ทานสองแคปซูล 7 วัน ก็อาการก็ขึ้นเยอะกว่าที่เคยเป็น ก็เริ่มรู้สึกท้อไม่อยากจะกินต่อ แต่พอดีพี่ติ๊กเขามาแนะนำให้เหลือแค่แคปซูลเดียว ลองทานต่อ ก็ดีขึ้น จากที่เคยเป็นสะเก็ดขาวๆผิวจะเรียบขึ้น ก็ทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณค่ะ